ค่ะ พบกับสองเฒ่าเฮ็ดคลิป Channel ค่ะ เด็กน้อยถูกบังคับให้เก็บของเล่น ออกอาการเบลอๆ นิดนึง
เก็
ออกอาการเบลอๆ
บ
นะจ๊ะ เด็กน้อยเบลอไปแล้วนะจ๊ะ
เว้ามากเว้ายาวเด้อ
เอาถุงสวมมันไม่อยู่ จอยไปแม่จอย ไปสอนนั้นแม่จอย
เอาถุงไป อันพุ่นเอามาไป อันอยู่ลอตเตอรี่เอามาไป เอาถุงสุกก่อน
ไปจอย พี่จอยไปสอนน้องไป
เอามาไป
เก็บแม่ เก็บข้าวสารให้มันหมด เก็บข้าวสารให้มันหมด เอาสุกนั่น เก็บข้าวสารให้มันหมดจ้อย เฮ้ย ตาหลบไปหน้า เอาจอยจับทางหน่อยจอย
เอาแซะ เอาแซะ เอาแซะ
เอาเลือดออก ขนาดตัวนึงไม่เก็บนะ
<laughs>
จับที จับตอนนี้เถอะ เนี่ย มาแม่
วิธีเก็บของเล่น วิธีเก็บของเล่น เก็บไป เก็บไป เก็บไปนะจ๊ะ เด็กน้อย เด็กน้อยเก็บดีๆ นะคะ เก็บดีๆ นะคะ ไม่งั้นโดนแม่หลาดตีนะคะ คนสวยเก็บนะคะ เล่นแล้วต้องรู้จักเก็บนะคะ ทำดีๆ ลูก ทำดีๆ น่ารัก น่ารัก
ไปใกล้ๆ เอ้ย ไปกินอาหารหน่อย
<laughs> ลูกเล่น ลูกเล่น แม่เก็บ ไปยี่แฮมไปแม่ มาแล้วจ้า เชฟเพชรแห่งบ้านนาแพงมาแล้วจ้า มาแล้วจ้า เชฟเพชร วันนี้ 20-30 บาทแล้วยังไม่ค่ำเลย
วางหันกินขนมแล้วก็ขอมีเงิน 10 บาทก็เอาไป
เป็นหยัง
เจ็บ
เก็บตัวเหยียบของเล่นไปเก็บซอยแม่กาบเดี๋ยวนี้
จับ
เก็บซอยแม่กาบลูกพุ่นนะนึ่ง
พุ่นตาไปทั่วพุ่นพุ่น
พุ่นสีฟ้า
พุ่นอันนึงอ่ะคน คน
บ่แม่นแม่ได้จ้ะแม่อยู่นี่
โอ้ย คน ไกลๆพุ่น นั่นนั่น
เหยียบ
เหยียบโอ้ยเหยียบแล้วนะ
เอ้ยเหยียบ <laughs> นั่นนั่นก้มมองตีนหน่อยสิ เออนั่นแหละ เก็บเก็บเก็บ
เสียงหยังเสียงหมาหรือเปล่า
โอ้ย
หมา
เก็บนั่น
เสียงหมาของว่าเอ็งเอ็งจริงๆหมาก่อนจิ้ว
ดีตะคำเบา
<laughs> เอาเก็บเร็วๆ เอาไปใส่ไว้เอาเก็บเร็วๆไปใส่ไว้ในครัวลูกไปถือไป ไปค่ะไปเก็บไว้ในครัว ไป ไป เอาไปเก็บไว้ในครัวค่ะคนสวยเก่งมาก เก่งมากเล่นแล้วก็ต้องรู้จักเก็บนะคะ
ไอ้เจ๊พูดจริงด้วย
เอาเก็บไว้ดีๆเก็บไว้ดีๆผลักเข้าไปใน
มัน
เออนั่นแหละนั่นแหละโอ้ยดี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 นั่นแหละโอ้ย มาออกมาทีเนี้ย ดีมากเยี่ยมทำยังไงเยี่ยม สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะคะมาให้ดูเด็กน้อยเล่นของเล่นแล้วก็ต้องรู้จักเก็บค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไอ้สองเฒ่าเฮ็ดคริป Channel